เมื่อนี้เนาะทางสารลำโพงเองก็อยากถา,ามพ่อผมซื้อของพระเอกเฮาพี่น้องเลยที่ว่าเพิ่อนอถ่ายเอ็มวีเมื่อวานนี้สบายดีพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้นองเลยดูน้องเมื่อนี้กลับมาพบมาพอทางสารลำโพงและก็บ่าวบ้าสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องโดย ตอนนี้เขานั่งยูไซบะพอมีเอนี่มานั่งยูไซพี่น้องคือมีป่ามีอย่างเนาะโดยเขามาทางหมู่บ้านเมน้องมวยพี่แหละพี่น้องเอ้ยมนี่กันเนาะโดยเอนี่กะถือว่าได้โอกาสดีเนาะที่ว่าเราได้มาอ่านั่งลมกันพี่น้องเลยโดยโดนเติบเรได้พี่น้องเอ้เต้งแต่มือเกี่ยวเข่าพูเลยเนาะพี่น้องบรได้โอ้ลมกันพี่น้องเอ้บังเถื่อนะเมื่อวานนี้ฮะกลัไปใช้บ้านในโซลัมพรเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ก็ไปถ่ายเอ็มวีเพลงพี่น้องเอ้โดย เป็นจังไดน้อกองเสียเฮาส่งกำลังใจมารัวๆในเด้อพี่น้องเบิ่งอยู่บ่พี่น้องวานนี่เนาะถ่ายเอ็มวีไปตั้งเต๊ะเศร้าๆพี่น้องเลยเนาะเก้ามงจังไดมาเมื่อวานนี่พี่น้องบริจินเขาบดมือเลยเนาะสัลมอนโดยคือวันเลยเนาะในการถ่ายเอ็มวีเพลงหันกาใส่เวลาอยู่สองมือได้พี่น้องเว้ยกลัวเสแล้วเนาะมือแรกลิปซิงเนาะมือสองก็คือถ่ายทำเอ็มวีพี่น้องบดมือ บันนี่กระถาตั้งแต่อันเป็นตัดต่อแล้วเพลงออกมากับสีแจง e ้งเอฟซีอีข้างเนาะว่าสีได้ป,ปล่อยมือใดพี่น้องเอยโดยโดยคือตอนนี้ก็ต้องรอถาพื้นกรเนาะพืน้นกรยังบ่ทัานได้ให้คำตอบมาพี่น้องเอโดยโดย,โดยก็เฮ็ดคลิปปัจจาบันปกติเด้อพี่น้องเด้อเนาะไปหามาสู้กันคือเก่าพี่น้องเองมือก็อาบ้ามือกับบได้ไปเนาะพอยังเพราะว่าคนข้างไกลถนนคนทางพี่น้องเนาะสลัาบอลเน้นโดย กะบอกว่ากันเด้อพี่น้องโดยเมื่อนี้เนาะทางสารลพนเองกะอยากถามความรู้สึกของพระเอกเฮาพี่น้องเลยที่ว่าเพป็นถ่ายเอ็มวีเมื่อวานนี่เนาะความรู้สึกเพป็นหรือว่าพบพ่อกับบรรยากาศนะนะเพป็นเออเป็นจังได้ประมาณนี้นะโดยกับความรู้สึกเนาะพี่น้องกับตื่นเต้นหลายเนาะเพราะว่าเฮาบ่เคยที่ว่าแสดงแบบว่าฉากที่ว่าวานเบลนะ โดยโบเคยนะพี่น้องแบบโบมีโบเคยมีโมเมนต์แบบนั้นสาซี่าเลยกะแบบคืนๆเก่งๆโบหูวอาสิถือบบหรือโบถือนะเพราะว่าเฮาโบเคยที่ว่าอาป้อนเนื้ออยู่เนื้อกินเนาะป้อนเขาให้กันนะพี่น้องโบเคยเนาะแบบคือชีวิตจริงกันยังยังโบมีประสบการณ์นะพี่น้องเนาะโดยกับโบเคยมีโมเมนต์แบบนั้นกับคืนๆไอายแน่เด้พี่น้องเลยโดยสำหรับอันส่วนตัวบอพมีนี่คือสากได้คิดว่ายากที่สุด ยากที่สุดบอกเมนคือที่ว่าอันตัวที่จับป้าอะไรพี่น้องเลยประมาณปลาป้าป้านะประมาณนี้นะเลยก็คือแบบอันตอนที่จับป้าหันต้องงวกหนาไปหาผู้สาวประมาณนี้เนาะแมนแมนเลยไปหานางเอกประมาณนี้พี่น้องแมนแมนก็คือแบบตอนที่หยอกกันแต่ว่าในซีวิตจริง่บอกว่ามีโบเคยเลยบอกแมนโบเคยพี่น้องโดยเพราะว่าทีโฟกัสแต่เวียงงานเนาะ อนอกจากว่าไปกับสาวลำพอนเพิินพี่น้องเอเอ,อนอกจากแต่ละมือก็หอเห็ดแต่เวียกแต่งานกับโบได้คอยแบบอ่าซียังพี่น้องแบบวันแววขนาเนาะแบบ,บกกเเคยมีโมเมนต์แบบนี้พี่น้องเลยโดยแต่ว่าเพิ่นก็เห็ดออกมาได้ไดีได้พี่น้องเลยโดย,โดยแต่ว่าดีบบดีก็คือให้พี่น้องเบิ่งอีกเท่อนึงเนาะโดยแต่ตามที่ว่าสาวลำพรอนให้กำลังใจเพิินทางหลังกล้องกะ ที่ว่าเก่งค่ะนะโดยทางน้องเดือนที่ว่าเป็นนางเอกเนาะแล้วก็ทางน้องพามีที่ว่าเป็นพระเอกพี่น้องเ้ยทุกคนก็คือแบบมีความตั้งใจแล้วก็แสดงออกมาแบบดีเนาะโดยปกตาเจ้าเดือนเปิ่นยังเคยแสดงแน่พี่น้องแต่ว่าบอพามีกะแต่ก่อนก็คือแสดงอันพามีวอนแฟนเนาะพี่น้องเราก็คือชีวิตจริงเฮากระทำมาคือบอันี่ก็แล้วแต่เอฟซีพันตัดสินเนาะพี่น้องแต่เพียงไอ้มาหอยจูบนี่กะแบบ อายากอยู่ได้คําว่าการสแสดงพี่น้องมันบ่แม่นเรื่องอันจริงเนะออาะก็ยากอยู่พี่น้องเอ้ยอาหาตรงอ่านในบทเนาะนคืออันผู้กำกับหรือว่าผู้าตากล้องเพิ่นก็ต้องอ่าอาเขียนบทให้แล้วก็มาอ่านบทพี่น้องโดยแม่นโดยแล้วก็มีฉากแบบซบตากันน่ะนู่นนั่นนี่เนาะพี่น้องเนาะก็อ่ามีเคินๆในอายกันแน่พี่น้องเอ้ยกะด,ดีได้เนาะที่ว่าเฮาผ่าน จุดจุดนั่นได้พี่น้องเอ้ <Doo ue. S 1> กรลายเทศไลาสากอยู่พี่น้องเอ้โดยโดยอยากถามบอกพอมีเนาะคือแบบอันเขาสแสดงในสิ่งที่ว่าเพิ่นเขียนบทไห้นี่นะกับเขาใส่ชีวิตประจําวันนี่นะเวลาเขาออกคลิปออกยอ <Doo ue, S 2> น,นะ <doo ue. S 2> มันมีความตตากกา Men, แตกต่างกันบ่แนนแตกต่างกันหลายพี่น้องเพราะว่า, <Doo ue. S 1> าในชีวิตจริงเนาะอย่างเช่นเขาไปขุดกบขุดเขียดเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าเกี่ยวขขาเกี่ยวน้าก็ คือห้าบโปมโมการสแสดงเนาะพี่น้องคือแบบใส่ชสวิตปกติอยากว้าวแบบไดก็ได้อะก็อยากสแสดงแบบไดก็ได้เห็นนะยยยอยากหยอก,กนนันนู่นนั่นนี่ว้าวแบบไดก็ได้พี่น้องแต่อันนี้คือ่ายทำเนาะเอ็มวีกระซำลินนังอะไรพี่น้องว่าอาซากนี่นี่มันสคือโบหรือว่าบบคือเนาะก็ยากแต่พี่น้องเอยเนาะสำหรับหา้ามปู้บเคยเห็นนะแต่สำหรับผูพ่นเคยกะ โอเคฮะนะได้พี่น้องเนาะแต่ว่ากระโบยากเกินความสามารถของเพื่อนพี่น้องเอ้ยโดยถ้าว่าอ่าขนเฮาต้องมีอุปสรรคเนาะพี่น้องต้องเฮาก็ต้องอันผ่านพาอุปสรรคให้ได้พี่น้องความพยายามอยู่ใสความสําเร็จอยู่ที่นั่นเนาะ่นโดยแม่นถ้าว่าแสดงกับสาวลําพอนค่อยว่าคือสิบ่ได้เด้อพี่น้องเนาะคือสิหัวกันเบิดมือแม่นอันนี้กับสาวเดือนนี่ก็เป็นหมู่กันเนาะพี่น้องกันยังซัมนี่นะ แบบบึ่งก็อะไรมันแบบพูว่านะพี่น้องเนาะเห็นยังไงกับพยายามอยู่พี่น้องไอเห็ดในเต็มที่เพื่อออกมาดีที่สุดเนาะโดยเมนเมนคือมื่ววานี่ทุกคนคือเก่งแห้งพี่น้องเ้ยย้อมหับเลยอ่าโบโบเมย์โบเป็นห่วงอยู่ได้มื่ววานนี่เห็นแบบโบได้กิ้เขานะโบเมย์บันไดเนาะพี่น้องเพราะว่าเขาตั้งใจใส่เวียกใส่งานนะโดยขอบุญขอบคุณเนาะที่ว่าสาวลำพรเพิ่นพาไปพี่น้องเลยกะ นู่นนั่นนี่อะไรพี่น้องแล้วก็ซีน้ำต่างๆเนาะกับขอบุณขอบคุณเพื่อนหลายๆที่มาเป็นพาไปพี่น้องเอ๋ยถึงว่าได้แสดงเพลงนี่นำกันย้อนวานความพร้อมยังบ่มีความพร้อมโดยโอกาสหนะพี่น้องเนาะจังหวะกันใหม่้องเนาะโดยคือส่วนตัวสารลพรเองก็ยันเหตุออกมาแบบโบไดดีพี่น้องเองก็เลยบกาที่จะแสดงเนาะแล้วก็บโมเมนว่า พิษให้กันหรือว่าแนวใดเด้อพี่น้องนาะยังไปมาหาสู่กันคือเก่ายังหักแพลงกันคือเก่าพี่น้องเอยโดยขอบใจกองเสียเนาะไปโดยขอบคุณขอบคุณพี่น้องเล๋โดยขอบใจเพื่อนไรๆสนับสนุนนาะหรือว่าเมนเมนที่ว่าเพื่อนหักเพลงเมนคำแนะนำมาเอฟซีพอพอแม่เนาะเอฟซีเอยไยพี่น้องเอ้ยป่าลุงฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะโดยเป็นกะถ้าว่าฮับโบมีเพิ่นก็คือซิบบมีฮอตมอนี่เนาะมน เพิ่นเบิเ่งให้พี่น้องจังได๋กะอ่าอย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้กันในเด้อเนาะแต่ว่าพ่อแม่ๆหักแพงบาพ่าปมีแล้วก็สาลำพอนเนาะโดยฝากในเด้อดพี่น้องเอ้ยฝากเบิ่งโฆษณาตั้งแตต่้นจนจบพี่น้องเอ้ยแล้วก็บโบขำโฆษณาเนาะโดยมโดยจุ่มเฮากะทำมาเฮ็ดคลิปกะคลิปนึงพี่น้องมึงเตื้อก็บ่ได้ฮอดเรียนซ้ำเนาะแม่นเมนเพราะว่าเพราะหยังเพราะว่ายอดวิวนี่มันบ่หลายพี่น้องเอ้ยยแม่นโดโดย กะยาเห็ดให้ออกมาดีที่สุดเนาะสารลมพรแต่กะสูเนาะเพราะว่ามันคืองานของเฮาค่ะนะคันเฮาโบเห็ดกะเฮงโบได้ยังเขาเลือกมาเดินสายนี่แล้วพี่น้องเมนเนเฮากอยาเห็ดไห้มันออกมาดีที่สุดแะไรพี่น้องเลยด้วยกะบบได้พี่น้องซิเมตตาเนาะกะโบได้แบว่าว่าสายบุญเนาะพี่น้องเนาะสายทั่วไปเนาะถ่ายแบบพิธีชีวิตทั่วไปคันว่ามีผู้ใหญ่เนาะเพื่อนให้เฮาแบบเป็นสะพานบุญไหนะเฮากับไปคือเก่าอะไรด้ย ถ้าว่ามื่อใด้โบได้ไปก็สิเห็นคลิปกิจวัตรประจําวันของเฮา้านะแหน,น,แน่กระถายพิธีชีวิตแน่พี่น้องๆก,ก็ไปใส่บุญน้ำกับเฮ็ดเพลงน้ำพี่น้องเอลยป,ปะปนกันไปเนาะแต่ว่าโศกเศร้าว,าวลายกับบุ่ดีได้พี่น้องเอลยเนาะอายากม่วนอยากเต้นแน่เอฟซีเป็นก็ว่าพี่น้องเอลย กัเฮ็ดเพลงเฮ็ดลำไปน้ำพี่น้องเอ๋ขอบบุญขอบคุณเนาะพามีวอนแฟนพี่น้องเอ๋ตอนนี้กันสี่แสนแปดหมื่นวิวแล้วตอนนี้เนาะพี่น้องขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องได้หลายเด้อบิ่ง้องเอ๋โดยอยู่ในกระฝากติดตามเราพี่น้องเนาะไอ้หมักหอยจุพี่น้องเอ๋ตอนนี้เป็นตัดต่อเอ็มวีเนาะตอนนี้พี่น้องเอ๋อีกบนดนกับสิได้ปล่อยทางช่องยูทูปปะพามีแชนแนลได้พี่น้องเด้อเนาะก่อนสิปล่อยเฮากับสิออกมาแจ้งเอฟซีอีกเทื่อนึงเนาะโดย อาจจะสิมาแจ้ง FC เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะจังได๋ว่าม่วนบ่หรือว่าจังได๋เนาะเฮาก็อ่าบ่บ่บ่ันงว่าจของม่วนพี่น้อง FC ตัดสินเนาะแม่นๆจังได๋ก็คอมเมนต์ให้แน่เด้อพี่น้องเอ้ยนอกจากคอมเมนต์ให้กําลังใจก็คอมเมนต์อ่าแนะนําเนาะโดยแนะนําวิธีการบ่บุคลิกแม่นบุคลิกบ่ท่าทางบ่อีหยังได้เบิดเนาะแม่นๆเฮาก็พร้อมที่จะ ปรับปรุงแปร่งแก้ไขให้มันดีขึ้นเนาะโดยแต่บ่าวพมีนี่ิเป็นคนอ่าป้อนโบเก่งพี่น้องเอยเนาะป้อนลำนี่แหละคือเพิ่นว่าป้อนโ่เก่งัะนะแต่ก็เป็นบุคลิกไพมันเนาะพี่น้องเนาะว่าบุคคลคนนี้เพิ่นสิธนัดแบบใดเนาะโดยแต่กล้องกระายท่านอยู่พี่น้องบางท่านเพิ่นกะเต้นลำเก่งเนาะบางท่านเพิ่นกะแบบบด้เต้นลำเลยเห็นนะพี่น้องโดยน คลิกไฟมันพี่น้องเอ้ยเนาะบอพี่มีกระเฮ็ดสุดความสามารถอะไรๆพี่น้องเอ้ยเท่าที่เทเฮ็ดได้เนาะโดยโดยยังจาลำพองยังจะแต่ขณะนั่งว่าลมกัรนี่ยังหัวเในพี่น้องเลยคิดเบิ่งว่าสิไปแสดงละครเนาะไปแสดงเอ็มวีนี่คือสีโบได้พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ต้องกราบขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยต้องขอกราบ อ่าขอโทษเอฟซีละลายน้องจีว่าเหตุให้ล่อค่อยนะโดยละก่เฮาบบเดแสดงก็ต้องขอกลับขอโทษไดลายเด้อพี่น้องเนาะโดยในความบพรบอมเมื่อนอนคิดอ่าสองคืนเนาะโดยที่แรียกว่าอ่าเอาเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะแสดงกันนีแต่ว่าเพิ่นกะเมื่อนอนคิดเบิ่งกะโดยความบพรบอมเนาะเพิ่นกะขอโทษเอฟซีพี่น้องแต่กะวังวางบุ้งวดหน้านนพี่น้องเนาะหรือว่าเพลงเพ่งข้างหน้าไหนกะซิปับ ปรับปรุงใหม่เนาะสลอมพรโดยโดยแกไขใหม่พี่น้องแลวก็พญามอส่อมตอนท่วาเฮาบบได้าทายทำนะโดย,โดยสลอมพรเองก็อยากเหตุในสิ่งที่วเาเฮาถนัดนะพี่น้องขั้นคือบุตรบาทที่วาเฮาแบบแสดงได้เฮาก็แสดงนะขันว่าบุตรบาทที่คิดว่าเจ้าของแบบแส,สด,ง,สดงบบไดกับโบอยากบบอยากแสดงพี่น้องเลยเพราะว่ายังหนึ่งมากก็ยันตะก้องเพิ่นแบบ อาเสียเวลานําเนาะคือเมื่อวานนี่ก็ญาติเวลาแห้งได้พี่น้องขนนักแสดงเฮาโบเก่งนี่คือแบบโบเลวเนาะโดยโดยก็ยอมรับว่าน้องทั้งสองนี่เพิ่นแบบแสดงดีแห้งแล้วก็เก่งแห้งโดยกะสู้สนเนาะพี่น้องเนาะเพื่อว่าสิให้เพลงเพลงหนึ่งเนาะออกมาให้ดีพี่น้องเชิงว่าสิบ่ดังแต่เฮาก็เฮ็ดด้วยอ่าน้ำผักน้ำแห้งเนาะหรือว่าแห้งผักดันที่เฮาอ่า ตั้งใจเสิเหตุううพี่น้องเลยเนาะบอว่าเฮาหมักในด้านเสียงเพลงเสียงลำพี่น้องเลยเนาะขอขอบคุณขอบคุณที่มาเบิ่งให้และบ่พมีกับบมมี่ยังพี่น้องเลยที่สิต่อตอบบุญแทนคุณเอซเนาะโดยการ <t os> เหตดเพลงเหตด <t os> ลำให้ฟังพี่น้องเลย <t os> มวล่วนบ่มว่วนก็นอยากให้ตัดสินหาหางเสียงเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าปล่อยลงทุกๆคลิปก็อยากให้คอมเมนต์ให้กำลังใจกันและกับบุคคลโฆษณาเนาะนั่นแหละที่ว่า ซอยบาพมีพี่น้องทั้งว่บาเอฟซีปน้าแม่บบมีเงินบบมียังซอยกับซอยบึงโฆษณาให้พี่น้องเลยโดยโดย,โดยเนาะเปิดคลิปมาในมือนี่ทางสาวลำพอนกับเห็นโอกาสดีแล้วก็อย,ยากมอบเงินจำนวนหนึ่งให้ทาง,งบา่าวพรมสาวลำพรนเงินยังอะนอ๋อโดยเนาะทางสาวลำพอนยังบบทันได้บอกเพื่อนพี่น้องเลยเป็นเงินของเอื้อใจดีเนาะพี่นาอยู่ฝั่งไทยโดยโดย เพื่อนกะอยากซอยเรือเป็นคาน้ำมันโดยในการเดินทางในการเห็ุขบค้ดคุณเพื่อนในลายเด้อพี่น้องเลยเพื่อนบริบูบาพัมี่ซ้ำพี่น้องเลยเนาะเพื่อนไหสารล่พรมอบไหเนาะโดยโดยเป็นจํานวนเงินหนึ่งพบาทเด้อเป็นเงินของพี่นาอยู่ฝั่งไทยโดยขอบใจเนาะแล้วก็ฝากให้เจ้าขอบุญขอบคุณเพื่อนเลยโดยโดยเนาะก่อนอื่นเนาะทางบพมีก็ต้องขอกับขอบุญขอบคุณทางเอื้อนนาเนาะเพื่อนอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเลย เพื่อนก็ได้ฝากเงินให้บาพามีาจนนา 1, าํานวนหนึ่งพันบาทเนาะค่าน้ำมุกน้ำมันทั่งบาวพามีก็ดีใจหลายเด้อเนาะได้หับแต่เด้อพี่เด้อเนาะขอให้พี่อยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมคำมุ่งม,มัดปรารถนาเด้อขอให้เอื้ออยู่ดีมีแห้ง ควมเจ็บ่ใไ้ได้ความไข่โให้มีคิดอันใดก็ขอให้ได้สมคำมุ่งมาตรปรารถนาบอกว่าเอื้อยทำธุรกิจการงานค้าขายอันใดเนาะก็ขอให้ลาบลื่นโบห้ของบ่ให้าได้เอื้อเด้อเงินกีบขอให้แล่นมาเงินดอลลาร์ขอให้แล่นเขาเนาะขอให้เอื้อหิงหิงปังปังตลอดปีตลอดไปเด้อที่บ่าวไว้วางใจให้บ่าวพามีหรือกระสาวย์ำพอนเป็นสะพานบุญไหเนาะโดยขอบใจเลยเยสาธุโดย ก็ดีใจพี่น้องเอ้เนาะที่่าได้เงิน1000บาทอ่าโดนๆมาพะมีก็จังสิได้เ่อหนึ่งนาพี่น้องเนาะก็เงินจำนวนนี้ก็เอาไว้ใส่ใจน้ำครบน้ำครัวสาลําพอนเลยใส่ใจน้ำครบน้ำครัวแบบใดก็คือซื้ออยู่ซื้อกินเนาะเพราะว่าเขาเป็นสาหรักรอบครัวนะในการน้ำมูกน้ำมันพี่น้องเอ้ต่างๆเพราะว่าจากบ้านบ่าวพะมีไปหาบ้านสาลําพอนเนาะกัสี่สิบกว่ากิโลพี่น้องเอ้เนาะ คือสิกุ้มได้ดดนยีดอกพี่น้อง<ด>เลย,นะ<ด>ยเนาะเงินจำนวนหนึ่งพันบาทก็ต้องดีใจลายเนาะที่บาได้รับเงินมือนี้พี่น้องเลยกะตื่นเต้นเนาะที่า่าผู้ใหญ่เป็นเมตตาสงสารเฮาเนาะโดยก็<ด>ได้รับแล้วพี่น้องเลยโดยเนาะพี่น้องทางสองลำพองเองก็ตอ้องขอกรับขอบุญขอบุณพี่หลายๆเด้อเนาะพี่นานอยู่ฝั่งไทย ขอให้พี่อยู่ดีมีเฮงเด้อพี่เอ๋สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้พี่ได้สมความุ่งมั่นปรารถนาเด้อพี่เอ๋ไปใสมาใสก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเนาะสาธุาโดยโดยพี่น้องเนาะอาจจะได้คลิปนี้นะเนาะเฮาสองคนกะสิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงสำนีเด้อพี่น้องกันได้คลิปหนาเด้อนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วเนาะขอบใจสบาย,บายดีด